กลับมาแล้วครับทุกคนหลังจากห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ไปเที่ยวอาคาร SAT-1 กันดีกว่าฮะ
F4. Please board at gate
ไฟฟ้า และระวังช่องว่างระหว่างรถและชานชาลา
มาถึงกันแล้วครับ อาคาร SAT-1 สนามบินสุวรรณภูมิห่างหายไปนานเจอ signature คือพี่ช้างนะครับยืนตั้งเด่นสง่าอยู่วันนี้เหมือนจะมีผู้โดยสารเยอะเดี๋ยวไปดูเที่ยวบินกันหน่อยครับมีเที่ยวบินไปไหนกันบ้าง จากตารางเที่ยวบินขาออกนะครับ เรามาดูที่เที่ยวบินที่เดินทางไป SAT-1 กันนะครับ ทุกคน แถบแรกนี้น่าจะไม่มีเลยนะแถบซองนะครับมีของ Starlux Airlines นะครับทุกคนบ่าย 2:50ไทเปนะครับ JX 742 S119 นะครับแล้วก็มีตอนเที่ยง 50 เหมือนกันเอ้ยบ่าย 2:50 เหมือนกันฮ่องกงนะครับกับ Air Canada นะครับ TG 638 กับ AC 7410 นะครับไปฮ่องกงนะครับ gate open แล้วที่ S116A เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูนะครับ หลังจากนั้นจะข้ามไปตอนบ่าย 3:35 นะครับ Air Asia X นะครับ Seoul Incheon XJ 708 นะครับ gate S109 อีกหนึ่งทางออกนะครับ และท้ายสุดนะครับตอน4:40 นะครับ Starlux Airlines ไทเปนะครับ JX 746 ครับ S119 เหมือนกัน ไปครับทุกคน S116 นะครับ S116A นะครับ S116 ทางนู้นนะครับ ดูตามป้ายไปเลยฮะ จริงๆผมว่าช่วงนี้เริ่มเห็นหลายสายการบินนะครับ นอกเหนือจาก 3 สายการบินที่เคยมีอยู่เดิมนะครับ เพิ่มเติมมาใช้บริการที่ SAT-1 กันมากขึ้นแล้วนะ แต่ว่าทุกคนร้านค้าร้านอาหารเปิดเพิ่มนะฮะมีผู้โดยสารมาใช้บริการกันอยู่เรื่อยๆครับ ด้านนี้ฮะ S116A ถึงแล้วนะครับ ข้างหน้าปากทางเข้า gate S116A กับ B นะครับ ซึ่งเป็น Open Gate นะครับ อยู่ห่างจากพี่ช้างมานิดเดียวนะครับ <laughs> ทางขึ้นพี่ช้างแล้วก็ตรงมานะครับ ข้างหลังร้านดิวตี้ฟรีนะครับ มีร้านกาแฟนะผมว่านะน่าจะเป็นร้านกาแฟนะร้านเนี้ยเบอร์เกอร์คิงนะครับเบอร์เกอร์คิงแล้วก็เป็นร้านที่ใหญ่มาก ซึ่งจริงๆนะครับทุกคนจากพี่ช้างนะจะเดินมาก็ไม่ยากเหมือนกันนะจากพี่ช้างอ้อมมาข้างหลังจะเห็นป้าย S116 อยู่นะครับ เราเดินมาข้างหลังแบบนี้ก็ได้นะ ข้างหน้าคือ gate S114 นะครับเป็นเลขคู่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับดังนั้น gate S116 ก็คือ มาด้านหลังนะฮะคือยาวทั้งแถบนะทะลุได้เหมือนกันเดินได้ทั้งสองทางครับตอนนี้นะครับเวลาใกล้ boarding time นะครับก็จะเห็นเครื่องบินของการบินไทยมารอแล้วนะครับที่ gate S116 นะครับกำลังโหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องกันอยู่เลย จริงๆในความที่เป็น Open Gate อย่างที่บอกนะครับจะเป็น gate ที่โล่งๆแบบนี้แล้วก็มีหลุม โซฟาเฟอร์นิเจอร์สวยๆแบบนี้ให้เลือกนั่งด้วยนะฮะแต่จะเลือกนั่งที่กว้างๆสะดวกสบายแบบนี้ก็ได้นะครับใต้ ต้นไม้แล้วก็เห็นวิว ของเครื่องบินไปด้วยจริงผมว่าเที่ยวบินนี้ผู้โดยสารค่อนข้างหนาเหมือนกันฮะแต่ไม่ถึงกับแน่นมากนะครับ และที่สำคัญนะครับ gate S116A นะครับจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับห้องน้ำ ของภาคอีสานแบบนี้นะทุกคน ห้องน้ำสวยๆ4ภาคนะภาคอีสานแวะกันได้ฮะ ในช่วงเวลานี้จะเห็นว่าเริ่มมีผู้โดยสารนะครับแล้วก็สายการบินมาใช้ gate นะครับทางออกที่ Z1 กันมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเหลืออีก gate หนึ่งนะครับที่ gate 109เอ๊ะผมเดินผิดทางต้องไปอีกทางหนึ่งไปดูกันครับ ร้านใหม่ทุกคน Grab and Fly นะฮะ Ginger Farm Kitchen อยู่เวิ้งใกล้ๆกับพี่ช้างเลยนะครับเดี๋ยวว่างๆมาดูกันนะ อ้าวทุกคน เรื่องราวเกิดขึ้นก็คือจาก S116 ใช่ไหมผมเดินย้อนไปอีกทางหนึ่งซึ่งผิดนะ มันต้องมาทางนี้นี่ S119 ผมไปดูผิดเป็น gate S109 นะว่าเอ๊ะเขาประกาศผิดหรือเปล่านะ เลยไปดูย้อน หน้าจออีกทีหนึ่งเนี่ย gate S09 นะ Starlux Airlines นะ เที่ยวบินปลายทางไทเปนะอยู่เยื้องๆกันเองผมเดินไปไกลเลยไปดูกันฮะมาถึงแล้วฮะนี่คือบรรยากาศ gate S119 นะครับเที่ยวบินของสายการบิน Starlux Airlines นะครับปลายทางไทเปนะครับทุกคนบรรยากาศคนมาเยอะพอได้เลยฮะ คือเกือบเดินมาไม่ทันเหมือนกัน <laughs> ขำตัวเองนะแต่ทุกอย่างแก้ไขได้นะเราต้องฟังดีๆครับนี่คือเครื่องบินของสายการบิน Starlux Airlines นะครับเครื่องบินลำไม่ใหญ่มากนะครับจอดที่ gate S119 ฮะ เป็นไงฮะโล่งเลย เรามาในช่วงเวลาที่เขากำลัง boarding เสร็จไปกันแล้วนะเพราะเราเดินผิดทางนะทุกคน แต่อ่ะผมขอส่งภาพของพี่สุพรรณหงษ์แบบนี้ครับทุกคน ถือว่า <laughs> ชดเชยแล้วกันกับจำนวนผู้โดยสารที่มาเช็คอินแล้วเรามาถ่ายไม่ทันนะโอ้ยสวยมากๆเลยครับ อยู่ใกล้ๆ gate S119 นะครับ สวยมาก อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินย้อนไปที่ gate S116 ทุกคนผ่านร้านเกาะฮอบบาร์ไม่แน่ใจทันหรือเปล่านะเพราะ boarding time เวลาเดียวกันตอนบ่าย 2:50นะทุกคน เราต้องเลือกแต่เราเลือกไม่ได้ เราจะดูให้ครบทุกสายการบินนะป่ะย้อนไปดูข้างหลังหน่อยว่าทันของสายการบินไทยหรือเปล่านะครับ ทันไม่ทันก็ดูเอานะทุกคนนี่คือคิวนะครับต่อตรวจ boarding pass ก่อนขึ้นเครื่องนะครับของสายการบินไทยนะครับ เส้นทางฮ่องกงนะครับที่ gate S116A นะครับ Open Gate ของอาคาร Z1 ผู้โดยสารเริ่มมาต่อคิวเราทันนะทุกคนเราประทันนะโอ้แต่สตาร์ลักตะกี้แทบไม่ทันเลยดูจำนวนผู้โดยสารครับ จริงๆถือว่าเที่ยวบินการบินไทยเที่ยวบินนี้ที่เดินทางไปสิงคโปร์ฮ่องกงนะฮะผู้โดยสารเยอะพอสมควรด้วยความที่เครื่องบินก็ลำใหญ่ด้วยนะครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพกันนะครับและแล้วเราเดินมาย้อนมาที่ตรงกลางเอาไงต่อเนื่องจากมีอีกสายการบินหนึ่งนะครับคือสายการบิน Air Asia X นะครับด้านนู้นนะครับคนละฝั่ง ที่จะเดินทางไปโซลอินชอนนะครับที่ gate S109 นะครับพอไประหว่างทางนี่ทุกคนเห็นเครื่องบินที่บินผ่านไปผมไม่แน่ใจบางกอกแอร์เวย์หรือเปล่านะน่าจะบางกอกแอร์เวย์นะครับกำลังเข้าไปที่ตัว main terminal กับมุมนี้ทุกคนผมว่าน่าจะมีการก่อสร้างอะไรสักอย่างที่ตรงกลางนะ work ตรงกลาง ของ ระหว่าง main terminal ด้านนู้นกับอาคาร Z1 ที่เรายืนอยู่ที่นี่นะฮะ อยู่ตรงกลางเลยนะฮะเดี๋ยวได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมผมมาอัปเดตให้นะครับ มาถึงแล้วนะครับ gate S109 นะครับโอ้สำเนียง <laughs> ไทยไทย สายการบิน Air Asia X นะครับที่ gate S109 นี่มองไปข้างล่างนะพี่เขาเจ้าหน้าที่เขาน่าจะกำลังเตรียมที่จะเอากระเป๋าขึ้นไปโหลดข้างบนนะครับทุกคนบนเครื่องนะครับและผมไม่แน่ใจได้ว่าคลิปนี้จะยาวขนาดไหนนะด้วยความที่ไม่ได้ถ่ายนานนะครับทุกคนเอากันไปแบบยาวๆจุกๆเลยนะครับสายการบินฮ่องกงแอร์ไลน์นะครับกำลังเดิน แท็กซี่เข้ามาในตัว main terminal แล้วนะครับข้อดีของอาคาร SAT-1 คือมันจะเป็นอาคารที่โปร่งโล่งแบบนี้ทุกคนก็จะมีกระจกใสกั้น ตรงกลางนะครับแล้วเราก็จะสามารถมองเห็นรันเวย์ได้มองเห็นแท็กซี่เวย์ได้นะครับมองเห็นบรรยากาศของสนามบินนะครับได้แบบชัดมากๆครับ เห็นภาพบรรยากาศสนามบินเครื่องบินเส้นทางบินรันเวย์แท็กซี่เวย์โดยประมาณนะทุกคน เรากลับมาที่ Open Gate ของ S109 นะครับเนื่องจากเครื่องบินเขาจะมี boarding time ประมาณบ่าย 3กว่านะครับดังนั้นผู้โดยสารก็จะมีประมาณหนึ่งนะครับที่เข้ามารอบนพื้นที่ gate แล้วเนี่ยเริ่มผมถือว่าเริ่มเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ ทุกคนข้างๆ gate S109 นะครับมีทางลงให้ไปเยี่ยมชมบรรยากาศข้างล่างนะครับลงไปได้นะครับโดยบันไดเลื่อนนะครับ มีด้านข้างที่เป็นกรงรังนกนะ จริงๆผมก็ยังไม่เคยลงมานะทุกคนนี่ ได้สัมผัสกับพี่ไผ่สีทองแบบนี้เลยทุกคน สีเงินไม่ใช่สีทองไผ่สีเงินนะกับเฟิร์นต่างๆก้อนหินที่เขาประดับข้างหลังกระจกก็จะเป็น อาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะทุกคนซึ่งผมก็ยังไม่เคยเข้าไปเหมือนกันมีผู้โดยสารกำลังออกมาด้วยคิดว่าน่าจะมาลงแล้วก็เข้าไปใน main terminal ต่อไป ถือว่าโล่งโถงมีสวนหย่อมสวนเล็กสวนน้อยให้ผู้โดยสารได้ผ่อนคลายด้วยนะครับและอย่างที่เราเคยมากันหลายคลิปนะครับทุกคนก็จะมีเก้าอี้โซฟานั่งเอนแบบนี้บนพื้นหญ้าเทียมสีเขียวนะครับทุกคนกระจายอยู่หลายจุดมากๆนะครับสบายตาสุดๆฮะ คือขณะที่ผมกำลังเดินย้อนกลับมานะก็จะเห็นบรรยากาศของผู้โดยสารที่กำลังทยอยเข้ามาใน gate นะผมคาดว่าจะมาที่ gate S109 แน่นอนครับน่าจะเหลือ gate เดียวที่เปิดรออยู่เส้นทางกรุงเทพโซลอินชอนฮะขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามคลิปนะครับเรากลับมากันแล้วนะครับหลังจากห่างหายไปนานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับหวังว่าจะชอบคลิปอัปเดตสนามบินสุวรรณภูมิกันแบบนี้นะครับตอนนี้สายการบินที่มาใช้บริการที่ SAT-1 เริ่มมีมากขึ้นนะครับนอกจากการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์นะครับแอร์เอเชียนะครับ Star Lux Airlines เพิ่มมาหลายสายการบินมากๆแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ